ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วง Turn Pro กับมีฟันนะครับพบกับเพชรแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์เช่นเดิมนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วครับเราคุยกับคุณบุ๋มนะครับบาร์บีคิวพลาซ่าครับในเรื่องการทำ ซี เอส อาร์ นะครับซึ่ง ซี เอส อาร์ ตรงนี้ครับเขาทำมาจากตัวตะเกียบอันนี้นี่เองนะครับและด้วยการทำเป็นโต๊ะกับเก้าอี้นักเรียนนะครับเป็นการทำ ซี เอส อาร์ ซึ่งเทปนี้ครับมีพี่บุ๋มแล้วเพชรยังมีพี่โจจากมีฟันมาร่วมด้วยนะครับผมสวัสดีครับพี่โจครับสวัสดีครับพี่บุ๋มครับ
สวัสดีครับเพชรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมอยู่ที่พี่โจโผล่มาเลยครับสัปดาห์นี้
ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ยังใส่เสื้อผ้าชุดเดิมนะ
แล้วเดี๋ยวแต่พี่โจเปลี่ยนชุดนิดนึง
เปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่งมาเพิ่งมา
อ่ะหลังจากนั้นคุณบุ๋มเกริ่นไปแล้วว่ามีโปรเจกต์
ค่ะ
ซี เอส อาร์ ที่ทำเป็นจากตะเกียบนั่นแหละของที่เราเหลือใช้มีไอเดียเกิดขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ปุ๊บเกิดขึ้นมามีโครงการมีตั้งไอเดียโครงการขึ้นมาแล้วแล้วไปเจอมีฟันได้ยังไง
อืม คือเราว่าแบบโชคชะตาฟ้าลิขิตนะ
ฮะ
<laughs> คือ
เราไปแอบขอร้องเขย่าขา
ใช่ใช่ก็คือคือเราว่าอย่างนี้คือ
อ๋อ ครับ
เอิ่มจริงๆแล้วโปรเจกต์ที่จะจอยกับมีฟันนะคะ
ฮะ
มันเป็นเส้นบางๆเลยว่าจะเกิดหรือไม่เกิดด้วยซ้ำแต่เราว่าอันนึงต้องให้เครดิตทีมงานเขานะเขาก็แบบพยายามแบบทั้งแบบฉุดกระชากลากถูแล้วก็ขายไอเดียคือเราว่าอันนึงที่มีคนถามเราเยอะค่ะว่าทำไมถึงเลือกทำนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
คือผมว่าอันนึงที่ที่เรามีความเชื่อนะคะคือว่าพอได้คุยกับทีมงานมีฟันแล้วเราเห็น passion นะคะสิ่งที่เขาพยายามจะทำแล้วก็เราว่าอันนึงที่เราเหมือนกันก็คือเราเป็นบริษัทคนไทยเหมือนกัน
อืม อืม
คือผมว่าวันนี้ตอนนั้นที่เราตัดสินใจเลือกทำอะค่ะเพราะเราเราฟังจากสิ่งที่ทีมงานเขาเล่าอะ
ฮะ อืม
เราว่าวันนี้เลยเราเป็นธุรกิจภาคเอกชน
ครับ
เรามีส่วนที่จะทำให้ crowdfunding ของคนไทยเนี้ยมันเกิดหรือเปล่า
อืม พูดถึงโปรเจกต์คอนเซปต์ crowdfunding เลย
ค่ะ
crowdfunding จริงๆแล้วถือว่าเป็นสิ่งใหม่นะในประเทศไทย
ใช่ใช่ค่ะ
คุณบุ๋มมองว่า crowdfunding เนี่ยจะมาถือว่าเป็นบทบาทสำคัญเลยไหม
คือถ้านับถ้านับจากจากจากวันนี้นะคะถอยหลังไปตอนที่ทำกับมีฟันน่ะคือมันประมาณแบบหกเจ็ดเดือนที่แล้วอ่ะ
ฮะ ครับ
ความรู้ของคนไทยเรื่อง crowdfunding ผ่านมาแค่หกเจ็ดเดือนอ่ะมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยอ่ะคือตอนนั้น
อืม
อืม
เลยที่แบบเราเจอแก๊งมีฟันเขามาเล่าเรายังไม่เข้าใจเลยมันคืออะไรอ่ะ
อืม
แต่แบบเราว่าผ่านมาผ่านมาหกเจ็ดเดือนนะคะ
ครับ
มัน work มากเลยคือเราว่าทั้งภาครัฐภาคเอกชนก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
อืม
มากๆนะคะแล้วเราก็รู้สึกดีใจที่บาร์บีคิวพลาซ่าก็เป็นบริษัทแรกๆมั้งที่มาทำอะไร
ฮะ
คนแรกเลยครับอืม
แบบนี้ ที่มาทำอะไรแบบนี้
ถือเป็นโปรเจกต์แรกเลยที่พี่พี่โจไปจีบมา
ใช่ ใช่ค่ะ
ขอร้องฉุดกระชากลากถูเลยครับ
ใช่แล้วเราว่าแบบแล้วเราก็รู้สึกว่าสำหรับเรานะเราเราก็ดีใจที่วันนั้นเราตัดสินใจที่จะทำ
<laughs> ค่ะ
ยังจำเหตุการณ์ได้เลยว่าตอนนั้นเราทำจากอะไรเหมือนกับเราไปแบบวันนั้นเลยเป็นวันที่เราเอาอาหารน้องหมาไปมอบให้ที่หัวหิน
อืม
และหนึ่งในทีมงานของมีฟันนะคุณโทนี่เขาโทรมาหาเรา
อืม ครับ
เราอยู่ที่รถเราอยู่รถบัสจอดที่ปั๊ม
ฮะ
เราเธอโทรคุยกับเขาอะเราก็บอกเออเอางี้ละกันเรากำลังจะขอให้โปรเจกต์อันนึงอะมันไลฟ์ก่อน
อ่า
ถ้าอันนั้นไลฟ์แล้วมัน
อืม
แล้วมัน feedback ดีเราคิดว่ายัง
อืม
ครับ
ไงเราคงจะท
มามีต่อภาค
อืมอืมอื
ำ
สอง
มอืมอืม
ใช่แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเรามีโปรเจกต์อันนึงอยู่นะน่าจะเหมาะกับมีฟัน
ครับ
อืม
อืม
ขอให้แบบอันนั้นมันอาหารน้องหมาได้ไลฟ์ก่อนแล้วดูว่า feedback ดีหรือเปล่า
ฮะ อืม
คือวันนั้นเลยที่เราคิดว่าหลายคนมักจะถามว่าทำยังไงถึงจะแบบ success ไม่ success อะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าอันนึงสุดท้ายเลยคือ สิ่งที่จะวัดได้ว่า you จะ success หรือไม่ success อะ you ต้องทำ
อืม ใช่ครับ
อืมต้องลอง
ทำก่อนแล้วมันจะรู้
อืม
ว่ามันจะเป็นแบบไหน
ฮะ
วันนั้นเลยที่เราตัดสินใจเลือกทำอะค่ะมันก็มี concern ของในมุมของที่เราเป็นภาคเอกชนนะคะ
ครับ
ว่าแบบเฮ้ยลูกค้าจะรู้สึกไหมว่าอยู่ดีอะบริษัทเอกชนอะ
อืม
อืมระดมทุน
มาแบบ ระดมทุนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องใหม่มากตอนนั้นแต่เราว่าวันนั้นเลยที่เราสนใจเลือกทำเพราะว่าเราเราคิดว่า เรามีความจริงใจ
ฮะ
กับโปรเจกต์ที่เราทำแล้วเราก็มีความตั้งใจจริงๆแล้วเราว่า มันจะดีมัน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 จะดีกว่าไหมที่วันนี้บริษัทมีความตั้งใจดีแล้วเราก็ชวน
ครับ
อืม
แฟนเรามาร่วม
อืม
มาร่วมทำด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่โจล่ะครับเป็นโปรเจกต์แรกเลยตอนนั้นเป็นไง
ผมว่าสิ่ง สิ่งที่สวยงามมาก ๆ คือว่า
อืม
มันทำให้ อ่า บาร์บีคิวพลาซ่าเองเนี่ย นอกจากตัวเองได้ทำดี ได้ทำเพื่อสังคมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ได้เปิดโอกาสให้แฟน
ฮะ
ๆ ของบาร์บีคิวพลาซ่าเอง
จอยใช่
ซึ่งอยากจะร่วมทำบุญด้วยกัน ซึ่งอยากจะ
ใช่
อืม
ร่วมทำสิ่งดีด้วยกัน ซึ่งบางทีส่วนใหญ่ ซี เอส อาร์ ก็มันไม่ค่อยมีโอกาสเนาะ ที่ให้
อืม
อืม
ร่วมกันทำขนาดนี้ครับ
ค่ะ
ฮะ
ทาง ทางระบบตัวมีฟันเนี่ยก็จะมาช่วยให้ อ่า แฟน ๆ ของบาร์บีคิวพลาซ่าสามารถทำ ทำความดีร่วมกับบาร์บีคิวพลาซ่าได้ด้วย แถมผลตอบแทนก็ยังได้น้องบาร์บีกอน
อืม ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าในหลาย ๆ รูปแบบ
ใช่แล้วก็
อืม
เป็น
จะมีแบบ merchandising ของของแบรนด์นะคะมอบให้ด้วย
งั้นต้องพูดนิดนึงว่าตอนแรกเนี่ยมีคอนเซปต์ว่าเราจะเอาตะเกียบเนี่ยไปบริจาคเป็นทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ให้น้องๆเรามีไอเดียคอนเซปต์นี้ขึ้นมาแล้วตั้งต้นตอนแรกเราพี่ตอนนั้นมีระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ ตอนนั้นเราใช้เวลาของโครงการประมาณสองเดือนนะคะ
อืม
คือ โปรเจกต์ตะเกียบเนี่ยเราอยู่ใน
ฮะ
pipeline อยู่แล้วว่าเราจะทำ
อืม
ครับ
คือเมื่อกี้ที่เราเล่าก็คือว่าจริงๆแล้วอะบริษัทอะไม่ต้องจอยกับมีฟันก็ได้เลยนะคือไงเราก็
อืม
อืม
ทำอยู่แล้วอะแต่เรา
อืม
อืม
รู้สึกว่าเอ้ยแบบได้คุยกับทีมงานเขาว่าแบบคือเขา passion มากแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบถ้าวันนี้อยู่ดีเราแบบเราไม่ทำอะ
อืม
เหมือนกับ เรา เราไม่ได้ support คนที่มีกลุ่มคนที่มีความฝัน เลยเราก็บอกเอออย่างนี้ละกันเราว่าเดี๋ยวเราเราเราอยากจะให้มันเกิดนะแล้วก็
อืม ฮะ
สิ่งที่บริษัททำอ่ะมันก็ วันนี้เลยก็คือชวนลูกค้ามาระดมทุนใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
สิ่งที่บริษัทใส่เข้าไปเพิ่มก็คือเราเหมือนกับเซตเป็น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 จำนวนเงินอ่ะลูกค้าบริจาคเท่าไหร่เท่าไหร่ปุ๊บเราก็มีของที่บริษัทอ่ะควักเพิ่มอีก
อืม
อืม
ด้วยนะเราก็เอา merchandising
เหมือนคูณ point ขึ้น
อืม
เราก็เอาพวก merchandising ของน้องบาร์บีกอนเนี่ยค่ะ
ฮะ
ไปไปให้ลูกค้าด้วยลูกค้าก็
อันนี้ถือเป็นส่วนของ reward ใช่ไหมครับพี่โจ
ใช่ครับ
ใช่เป็น reward ที่เราให้อ่ะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ข้อดีก็คือทำให้ลูกค้าที่เป็น fan base อยู่แล้วเนี่ย
อืม
ฮะ
เขาสามารถได้ของที่ระลึกของน้องบาร์บีกอนที่
ใช่
ที่ปกติก็หากันไม่ได้ง่าย
อืม
ๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมต้องเป็น
มีแบบบางรางวัลนี่มีเป็นเตียงใหญ่ๆซึ่งแบบ
เป็นเป็นแบบเป็นแบบที่นอนยักษ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมด
ต้องกินทุกวันเลยมันถึงจะได้มัน
เราเราก็ไม่ได้ทำแจกด้วยมันเป็นแบบ limited edition ที่มันเป็นของที่เรา
เอาไว้ทำแจก
ผลิตขึ้นมาค่ะก็เลยแบบถึงบอกว่า
อืมเป็น exclusive จริง
ถึงบอกว่า พวกของต่างๆที่เรามาอยู่ในโครงการเนี้ยก็คือเป็นเป็นสิ่งที่เราตั้งใจจริงๆว่าอยากให้แบบมีฟันเกิดด้วยแล้วเราก็อยากให้คนไทยเหมือนกับเข้าใจคอนเซ็ปต์ของ
ๆฮะ อืม
crowdfunding
funding
อืม
แล้วก็เราว่า Crowdfunding มันเป็นมันมันเป็นจุดที่ดีนะคะที่
ครับ
วันนี้เลยแบบวันนี้คุณมีความฝันหรือคุณมีโปรเจกต์อะไรที่อยากทำอ่ะ
อืม
เราก็สามารถมันเกิดได้อ่ะเพราะว่ามันมีตัวนี้อยู่
อืมอืมอืม
แล้วแล้วมีวิธีการสื่อสารไงเนี่ยพี่โจครับในเมื่อมันเป็นของใหม่อ่ะ
ครับ ครับ
กับ
จริงๆต้องบอกว่ายากเหมือนกันนะครับก็เลยต้องอาศัยอย่างพี่ๆบาร์บีคิวพลาซ่าเนี่ยเข้ามาช่วย
อืม
ฮะ
ดูแลประคับประคองให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นในสังคมไทยเพราะ
ใช่
อืม
ว่าถ้าเกิดจะรอก่อนเรารอให้กระแสเกิดให้ crowdfunding ให้คนรู้จักก่อนแต่ว่าคนไทยเนี่ยบางทีเราอธิบายเรื่อง
อืม
crowdfunding ยังไม่ยังไม่น่าสนใจเท่ากับเขาสนใจเอง
อืม ใช่
สนใจเพราะบาร์บีคิวพลาซ่าที่แบบเขารักเขาทานอยู่แล้วลงมาลงมาทำลงมาเล่นเขาเลย
อืม ครับ
ใช่
สนใจได้มากกว่า
อืม
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นที่น่ารักมากคือ บางสินค้าบาง reward บางรายการอย่างเช่นอย่างเช่นตุ๊กตาที่เป็นเตียงใหญ่ๆเนี่ยกลับหมดก่อนแล้วแบบมีคนมาขอว่าพี่มีอีกไหมหนูขอเพิ่มอีกหนูอยากได้มากเลยอยากจะบริจาคเยอะนะแต่หนูแบบ
ฮะ อ่า ครับ
ของหมดแล้วอะไรเงี้
อืม
ของวันโอ้โห
ยครับ ครับก็มีน่ารัก
ถือว่าปิดโปรเจกต์ไปอย่างรวดเร็วเหมือนกัน
ใช่ค่ะก็ตามกำหนดเวลา
ก็ตามกำหนดเวลาครับ
อืมแล้วจริงระหว่างทางที่มันมีอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับที่แบบอยากสั่งของหมดแล้วทำไงอ่ะ
ค่ะ
ต้องมาเติมหรือต้องมา
คือ อุปสรรคที่เกิดขึ้นพี่ว่าอย่างนี้มันมันมันอย่างที่เราบอกอะค่ะมันเป็นเรื่องใหม่มากไม่ต้องลูกค้าหรอกพวกเราเองอะ
อืม
ก็เป็นเรื่องใหม่มากเออคือตอนนั้นที่เขามาเล่าเราบอกเฮ้ยมันอะไรวะอะไรเงี้ย
คนทำยังรู้สึกว่ายังใหม่เลย
เออ
จนแบบคือเราว่าสิ่งที่ที่มันยากอะค่ะก็คือทำให้คนเข้าใจว่า
<laughs> ฮะ
เราไม่ได้มาเรี่ยไรเงินจากลูกค้าให้เขามาซื้อ
อืม
อืม
ของอะไรเราแล้วเราเหมือนกับเอาไปบริจาคอะไรเงี้ย
ไม่งั้นมันจะผิดความตั้งใจผิด
ใช่
อืมอืมอืม
วัตถุประสงค์เลยนะ
พี่ว่าอันนึงที่เราพยายามช่วยมีฟันนะคะคือพยายามสื่อสาร
อืม
ฮะ
รูปแบบแบบนี้มันคืออะไร
อืม
แล้วก็อันที่สองก็คือเราพยายามใช้
อืม
สรรพกำลังทั้งหมด
อืม
ของแบรนด์นะคะในมุมของการสื่อสารที่จะทำให้คอนเซ็ปต์นี้มันเกิดเราก็ใช้หลายช่องทางมากของแบรนด์นะคะทั้งเรื่องของแบบตัว
ฮะ อืม ครับ
ออนไลน์ที่เรามีอยู่นะคะเออ Facebook เอ่อ Instagram เอ่อ
Facebook Instagram อะไรแบบนี้
ไลน์ Official เขาอันนี้ที่เราทำเพิ่มขึ้นมาก็คือเรามี
ครับ
outlet ต้องร้อยกว่า outlet
อืม
อืม
เราใช้ตรงนี้ให้มีประโยชน์นะคะก็คือพอ
อืม
ฮะ
คุยกับทางทีมมีฟันเขาก็บอกว่าเอออยากจะมาทำกิจกรรม
ครับ
เราคือเราว่าโปรเจกต์ที่มันสำเร็จอ่ะมันไม่ได้มาจากความฟลุกอะ
อืม อืม
คือมันตั้งใจนะคะคือเราว่าแบบทีมงานทุกคนน้องทุกคนก็ตั้งใจเราก็มีการทำโรดโชว์
อืม
ใช่ครับ
ที่หน้าร้านอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืมพี่โจมาแสดงด้วยไหม
ผมไปไปแบกตุ๊กตา
ใช่
พี่โจมาแบกด้วย
อยู่หน้าร้านจริงๆครับมาแจกโบชัวร์แบก
จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ตุ๊กตาแห่รอบห้างสรรพ
ห้างเงี้ยให้
อืม
สินค้า
คนเข้าใจว่ามันคืออะไรเงี้ยค่ะผมว่าแบบอันนี้มันก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้นะคะแล้วก็ นอกจากกิจกรรมหน้าร้านเนี่ยค่ะเราก็มีการทำแบบเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะแผ่นรองจานนะคะ
ซองตะเกียบ
ครับ
ซองตะเกียบด้วยค่ะ
ด้วย อืม
อ๋อซ่อนตะเกียบด้วยเหมือนกัน
ให้ลูกค้าเข้าใจว่าว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันคืออะไรแล้วเราว่าก็ feedback ที่เกิดขึ้นก็คือค่อนข้างจะ feedback ดีมากนะคะลูกค้าแบรนด์บาร์บีคิวพลาซ่าทุกคนไม่มีใครติเราเลยว่าเรากำลังจะมาเหมือนกับ
อืม
เรี่ยไรเงินเนอะแต่ว่าเขาทำให้เกิดความผูกพันกับแบรนด์ด้วย
เรียกรายเงินจากเขา
อืม
อันที่หนึ่งแล้วก็อันที่สองก็คือเราสิ่งที่เราดีใจมากก็คือทำให้คนเข้าใจว่า crowdfunding ในเมืองไทยมันคืออะไร
จริงๆเรื่องนี้ต้องขอขอบคุณเลยเพราะว่าหลังจาก Baby Plaza ออกไปนะครับแต่ออกจากแคมเปญนี้ออกไปเนี่ย
ครับ
อืม
บริษัทหลายๆบริษัทมองเห็นโอกาสของ crowdfunding ว่า
อืม
จะเป็นกระบวนการเป็นเครื่องมือในการทำ ซี เอส อาร์ แล้ว
อืม
ฮะ
ดึงลูกค้าเข้ามามีส่วนร่วมได้อีกเยอะแยะมากมาย
อืม
ยังเป็นเครื่องมือในการทดสอบตลาด
อืม
ครับ
สินค้าบางทีอาจจะมีสินค้ารสใหม่สีใหม่รสชาติใหม่แบบใหม่ แล้วไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะขายดีหรือไม่ขายดี
อืมอืม
ระบบ reward based crowdfunding ก็จะเป็นช่องทางหนึ่งในการให้เขาทดลองตลาด ทดลองสินค้าก่อน ถ้าดีค่อยผลิตค่อยขาย
อืม
ไม่ต้องมาผลิตก่อน
อืม
เพราะถ้าเกิดขายไม่ได้เนี่ยมันก็มันก็เจ็บตัว
ฮะ อืม
มันมันก็เปิดช่องทางให้คนได้คิดเยอะแยะมากมายครับ
มีค่าคอส
อืม
ฮะอืมซึ่งในสัปดาห์นี้เรารู้ไปแล้วแหละว่าโปรเจกต์เนี้ยมันมีการเกิดขึ้นยังไงมีการ
ครับ
หาช่องทางมีฟันเป็นหนึ่งในช่องทางแล้วมาช่วยเสริมโครงการที่มันให้สำเร็จเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพูดกันว่าหลังจากที่โครงการจบไปแล้วเสียงตอบรับหรือ
ค่ะ
feedback มันจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับพบกับน้องทีน่ากันครับ
ค่ะ ได้ค่ะ